เกล้าผม ครับวันนี้เรามาดูเทคนิคของการเกล้าในลักษณะของเวอร์ชั่นที่เรียบและง่ายนะครับในสไตล์อาจารย์นอตนะครับอันดับแรก เรามีการยีในที่นี้คือเราสร้างลักษณะของความทุยในรูปแบบของการเขาเรียกว่าการเกล้าผมนะครับพอเรายีเสร็จแล้วเราก็สาง นะครับนะ พอสางเสร็จแล้วนะครับนะฮะก็ลักษณะคือกึ่งของเบาๆการให้สางกึ่งเบาๆก็คือการต้องการให้มันเรียบแล้วก็ลักษณะของการที่เรายีไว้จะได้ไม่หลุดนะครับพอเสร็จแล้ว <coughs> เราก็มีการใส่หนังยาง นะครับนะฮะการใส่หนังยางนี้ก็เพื่อให้ลักษณะของความทุยลักษณะของทรงผมก็มีความทุยอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคในการทำงานในสไตล์เรานะครับ KTO by Academy ครับพอเราได้ลักษณะทรงของความทุยเสร็จแล้วเราก็กด เราก็ยกด้านหลังให้ขึ้นนิดนึง เห็นไหมครับแค่นี้ก็เป็นอันว่า ทรงและรูปแบบแล้วก็การทำงาน ลักษณะของทรงเราก็ อยู่ครับก็สำเร็จนะครับ ครับก็เสร็จแล้วนะครับนะอันนี้ก็คือการออกแบบอันนี้ก็คือการออกทรงอันนี้ก็คือการจัดทรงในสไตล์อาจารย์ออสสอนตัดผม KTO by Academy ครับเราแป๊บนึงครับนะครับก็เสร็จแล้วนะครับเรามีการหวี point ในที่นี้ก็โซนของส่วนหน้า นะครับเราจะหวีรวบออกมานะครับให้เรียบนะครับนะ โดยการที่ลูกค้าเขาบอกเขาต้องการให้ธรรมชาติมากๆโดยการที่เราไม่ต้องหยีนะครับนะโดยการหวีปาดออกมานะครับแล้วก็เก็บมาให้อยู่ลักษณะของกึ่งของ ลักษณะช่อที่เราสร้างความทุยไว้เห็นไหมครับนะพอเราสร้างความทุยไว้เสร็จแล้วเราก็เอาผมที่เราพับ แล้วก็ช่อของด้านหน้า นะครับ เอามาทำลักษณะเดียวกันครับ ครับอันนี้ก็เป็นนั้นว่านะครับเทคนิคของการทำงาน อันนี้ก็เป็นนั้นว่าเทคนิคของการที่เราเกล้าผม อันนี้ก็เป็นเทคนิคของการที่เราเรียนรู้ลักษณะการทำงานในสไตล์อาจารย์ออสสอนตัดผม KTO Academy ครับเสร็จแล้วเราก็มาดู point ในที่นี้ก็ซีกหนึ่งนะครับเราก็ทำลักษณะเดียวกันคำว่าทำลักษณะเดียวกันก็คือการหวีผมค่อนข้างที่จะเบาถ้าเราต้องการให้ส่วนข้างพองนิดนึงเราอาจจะ ยีใส่เข้าไปนิดหน่อยนะครับนะพอยีใส่เข้าไปนิดหน่อยนี้นะครับ เราก็ใช้ทัดถู ครับเราก็ใช้ทัดถูลักษณะของทรงระวางรูปแบบนะครับประการแรกคือจุดแรกคือการทำงานลักษณะของเวอร์ชั่นที่เราทำรูปแบบนี้นะครับนะ
ทิชชู่อะ
อันดับแรกนะครับอันดับแรกก็คือการลักษณะของว่าการลักษณะ ถ่ายครับการถ่ายและการลักษณะของรูปทรงออกมาครับรูปแบบของการลักษณะรูปแบบนะครับรูปแบบของทรงออกมาคือเหมือนกับว่าเราจะสร้างความทุยก่อนให้รูปแบบทุยอันนั้นนะครับให้มีความลักษณะของสลวยแล้วก็สวยงามตามลักษณะโครงสร้างตามลักษณะรูปแบบแล้วก็ตามลักษณะของจินตนาการตามลักษณะของการทำงานในสไตล์เรานะครับ KTO by Academy ครับเพื่อนๆและน้องๆก็สามารถจะไขว่คว้าก็สามารถก็จะเรียนรู้ เราสามารถจะสรรหาลักษณะของลายและแนวลักษณะของทรงในรูปแบบสไตล์เรานะครับ KTO Bar Academy ครับเป็นสถาบันแห่งแรกที่เรา apply ที่เราดัดแปลงที่เราความรู้ที่เราเทคนิค ที่เอาการทำงานในเวอร์ชั่นต่างๆนะครับ ให้เพื่อนๆให้น้องๆแล้วก็ให้ช่างเสริมสวยได้ศึกษาแล้วก็ได้เรียนรู้ได้ก็เอาเทคนิคของการทำงานเวอร์ชั่นของเราครับไปศึกษาไปพัฒนาแล้วก็ไปเสริมสร้าง ลักษณะรูปแบบของการทำงาน ในสไตล์แล้วนะครับ KTO by Academy ครับวันนี้นะครับเราก็มาดูเทคนิคของการทำงาน ลักษณะของช่วงของการทำงานต่อนะครับนะการทำงานลักษณะนี้หรือการก้าวผมลักษณะนี้ครับเราก็มาเห็นเทคนิคของการทำงาน เราก็มาเห็นเทคนิคของเวอร์ชัน เราก็มาเห็นเทคนิคของเวอร์ชันลักษณะของความเรียนรู้ในสไตล์นะครับ KTO Academy ครับก็นะครับนิดหน่อยนะครับนะพอดีนางแบบเขา อาจจะเขาเรียกว่าระคายขอบนะครับก็ขอโอกาสที่ไปลักษณะตรงนี้ออกมานะครับนะครับเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูลักษณะของการทำงานต่อเลยนะครับนะการทำงานต่อในที่นี้ก็คือการทำงานในรูปแบบในสไตล์เรา การทำแบบในลักษณะของการเรียนรู้ของเรา การทำงานแบบในลักษณะของการ เทคนิคการทำงานเรานะครับ การทำงานลักษณะของการเรียนรู้และเผยแพร่และเอาการทำงานในรูปแบบของการที่เราเสริมสร้างและที่เราพัฒนา และที่เราใฝ่ฟ้าแล้วก็ที่สรรหาและที่เอาแนวทางของการทำงานในสไตล์ KTO by Academy ครับเพื่อนฝูงน้องๆช่าง หลายๆท่าน ก็สามารถจะเรียนรู้ก็สามารถจะศึกษา แล้วก็สามารถจะพัฒนาแล้วก็สามารถจะใฝ่ฟ้า แล้วก็สามารถจะเอาเทคนิคการทำงานในสไตล์เรา ได้นะครับครับวันนี้ครับก็เข้าสู่โหมดเลยนะครับนะครับหลังจากที่เรามีการพับ หรือสร้างของความคุยเสร็จแล้วนะครับนะ เราก็มาพับตะเข็บของด้านข้าง นะครับพอเราพับตะเข็บของด้านข้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาพับอีกข้างหนึ่ง การพับอีกข้างหนึ่งในที่นี้ก็คือการสร้างความทุยการสร้างสมดุลและการวางรูปแบบลักษณะของทรงออกมาให้ลักษณะของกึ่งของความสวยงามครับ อย่าลืมนะครับหน้าก่อนทำงานนะครับ เรามีการยีในที่นี้ก็คือการสร้างของความทุยเอาไว้นะครับ อันดับที่2ก็คือการพับปลีก พับปลีกก็คือการวางกรอบและวางลายแล้วก็วางแนวลักษณะของทรงออกมาให้เห็นลักษณะในรูปแบบ ของสไตล์เรานะครับครับก็เสร็จแล้วเช่นเดิมนะครับนะเรามีการหวีแล้วก็มีการเก็บของโซนอีกซีกหนึ่งนะครับ เพื่อให้โซนอีกซีกหนึ่งทำลักษณะของเหมือนเดิม และเช่นกันนะครับ แค่นี้ก็คือเป็นเทคนิค แค่นี้ก็คือเป็นการทำงาน แค่นี้ก็คือเป็นสไตล์แล้วนะครับ KTO Bar Academy เราเสริมสร้างเราพัฒนา แล้วเราก็ไขว่คว้า แล้วเราก็สรรหาแล้วเราก็เอาเทคนิคของการทำงานในสไตล์แล้วนะครับ KTO by Academy ครับเพื่อนๆเราน้องๆนะครับ ก็สามารถจะเรียนรู้ก็สามารถจะศึกษา แล้วก็สามารถจะไขว่คว้าแล้วก็สามารถที่จะวิชา เราสามารถจะเอาเทคนิคของการทำงานในเวอร์ชันของเราครับ มาศึกษามาเรียนรู้มาพัฒนา แล้วก็มาเสริมสร้างแล้วก็ กันครับได้ในรูปแบบของสไตล์เรา KTO Bright Academy ครับมาเข้าหมวดเก่าเลยนะครับนะ
ทำใหม่
ครับ เดี๋ยวพับอีกทีครับ
สวยดีทุยสวยดี
ไปกินนั่นเข้าไป
ครับพอเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วมาดูซีกหนึ่งนะครับมาดูตะเข็บอีกซีกหนึ่ง
หายเลยว่า
นะครับเช่นเดิมนะครับนะเรามาต่อช่วงลงนะครับนะหลังจากเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับนะ ก็นะครับมีการพับแล้วก็หวีเบาๆปาดลักษณะลงมาแล้วก็ใช้ตะเข็บนะครับให้มาอยู่ลักษณะของกึ่งกลาง กึ่งกลางในที่นี้ก็คือการที่เราวางกรอบ วางกรอบรอบพับวางความทุย นะครับแล้วก็วางรูปแบบไว้นะครับเสร็จแล้วเราก็พลิกแทงย้อนนะครับ ลักษณะของรูปแบบออกมาเช่นเดิมนะครับนะพอเสร็จแล้วนะครับผมมีการพับลักษณะของการหวี การเก็บลักษณะของทรง ประสงค์นะครับวันนี้เรามีการเสริม hairpiece โดยการครับใส่ตัว hairpiece หรือใส่ตัว ผมเปรียนะครับนะให้เพื่อนๆให้น้องๆแล้วก็ให้ช่างก็ลองศึกษาดูนะครับการใส่ผมลักษณะนี้เราจะทำลักษณะอย่างไรนะครับนะอันดับแรกเราก็มีการพับ เสร็จแล้วและมีการวางตะเข็บเสร็จแล้ว แล้วคราวนี้ก็มีการใช้หนังยางที่เรามัดไว้เพื่อให้มีตัวยึด คำว่าตัวยึดในที่นี้ความหมายของผมก็คือการดึง การเกาะนะครับหรือการมัดไว้นะครับลักษณะของทรงจะได้ออกมาในรูปแบบที่ค่อนข้างที่จะทำงานที่เรียบแล้วก็ได้ง่ายนะครับในสไตล์นะครับ KTO Academy ครับก็เสร็จแล้วเช่นเดิมนะครับนะผมที่เราได้มานะครับเป็น hairpiece เราถักเปียนะครับ แล้วก็ใช้นะครับมันจะมีคลิปนะครับนะแทงเข้าไปลักษณะของช่วงที่เรามัดหนังยางไว้แล้วก็ใช้ตัวหนังยาง นะครับหนังยางที่เรา ที่เชือกของด้านข้างนะครับนะ ตรงนี้เพื่อลักษณะของดึงแล้วก็มัดให้ตึงนะครับนะครับพอเสร็จแล้วเช่นเดิมนะครับพอเราดึงให้ตึงเสร็จแล้วเราก็เอาลักษณะของทรงหรือลักษณะของ ผมนะครับเอามาผูกแล้วก็มามัดไว้ด้านหลังหรือด้านท้ายทอยนะครับหรือเขาเรียกว่าการเก็บ ในที่นี้ก็คือหมายความว่าเราเก็บลักษณะหางของผมนะครับเพื่อไม่ให้เห็นนะครับเสร็จแล้วเช่นเคยนะครับนะเราจะเหลือผมที่เรามัดจุกไว้นะครับนะเราเอามาพันในที่นี้นะครับก็คือการพัน ลักษณะของเส้นผมที่เขาเรียกว่า ไม่ให้เห็นหนังยางว่ากันเถอะนะฮะ นะครับนะอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคเลยนะครับนะให้เพื่อนๆแล้วก็น้องๆลองดูนะครับนะครับก็เสร็จแล้วนะครับ เช่นเดิมนะครับนะหลังจากที่เราพันเสร็จแล้วหรือนะครับ เราก็จะมาใช้อีกซีกหนึ่งเช่นเดิมนะครับนะเราก็จะใช้อีกซีกหนึ่งของเส้นผมที่เราเหลือไว้นะครับนะพันลักษณะเช่นเดียวกันนะครับนะการพันก็คือการปิดหนังยางการปิดเชือก การปิดลักษณะของทรงนะครับการวางรูปแบบนะครับการวางสไตล์หรือบางคนก็อาจจะใช้เป็นลักษณะเป็นเปียก็ได้นะครับถ้าเราจะถักเปียก็ถักเปียได้นะครับหรือถ้าเราจะทำเป็นเกลียวก็ได้นะครับนะอันนี้ก็คือเป็นเทคนิค อันนี้ก็คือเป็นการทำงานอันนี้ก็คือเป็นสไตล์ ครับเห็นไหมครับนะแค่นี้ก็เป็นว่าเราได้แล้วนะครับนะการเก็บรูปแบบการวางลายการวางทรงแล้วก็การวางลักษณะของการทำงาน ในเวอร์ชันต่างๆครับเสร็จแล้ว นะครับเราก็ใช้ตัวที่ผูกชุดประเภท ดันเข้าไปอีกทีหนึ่งครับ เพื่อให้ลักษณะทรงและรูปแบบ ลักษณะของการทำงานและลักษณะของทรงออกมาครับว่ากำลังสวยครับรูปแบบออกมาได้สวยงามนะครับถ้าพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาหวีแล้วเราก็มาใช้ตัวสเปรย์นะครับนะ เอาสเปรย์มาฉีดนี่เครื่องประดับใช่ไหมครับนะ
ตัวนี้หรือตัวนี้ดี
ขอดูนิดนึง
ตัวไหนดี
น่าจะเป็นตัวนี้ดีกว่าอันนั้นมันใหญ่ใหญ่กับเปีย แล้วมันจะไม่เข้านะฮะอันนี้จะสวยเป็น flower สวยมากเลย สวยมากครับ
ผมเป็นดีไหม
สวยสวยสวยครับ ให้เพื่อนๆและน้องๆดูนะครับนะเห็นไหมครับนะก็วันนี้ก็ได้แล้วนะครับเทคนิคของการเกล้าผมในลักษณะของแบบง่ายๆนะครับอันดับแรกเป็นการยีลักษณะของโหนกผมก่อนอันดับที่2คือหวีแล้วสร้างตะเข็บนะครับอันดับที่3นะครับคือการเก็บลักษณะของทรงพับสองข้างอันดับที่4คือใส่เกลียวใส่เปียเอาสเปรย์มาฉีดครับอันดับที่5นะครับก็เรามาวางรูปแบบของลักษณะของทรงออกมาครับอันดับที่6นะครับ เราลักษณะของการเก็บทรงเสร็จแล้ววันนี้เรามีการฉีดสเปรย์นะครับให้ทั่ว นะครับให้ทั่วลักษณะของทรง นะครับ ให้ค่อยๆลูบนะครับนะ แล้วก็ให้ทั่วนะครับครับคราวนี้ก็เป็นอันว่านะครับทรงและรูปแบบในการเกล้าผมแบบเรียบง่ายในสไตล์อาจารย์ออส KTO by Academy ครับเราเรียนรู้เราเสริมสร้าง แล้วเราพัฒนาแล้วเราก็เสริมไฟฟ้าแล้วเราก็เอาเทคนิคของการทำงาน ในสไตล์แล้วนะครับ KTO Academy ครับมีสเปรย์น้ำอยู่นะครับนะครับ มีสองอันนะครับ ผมสวยอยู่แล้วนะครับมันมียีแน่นอยู่แล้วนะครับ หลังจากเสร็จแล้วเราก็มาดูเทคนิคของการเขาเรียกว่าการคิ้วเนาะ เรามาดูการกันคิ้วนะครับนะเห็นไหมครับนะทรงผมที่เกล้าออกมาได้สวย สวยและงามมากเลยนะครับนะเป็นการกันเกล้าผมในกึ่งของการที่เราใส่เปียนะครับ เรามาดูเทคนิคของการ เขาเรียกว่าการคิ้วนะครับนะการคิ้วในที่นี้ก็คือเราจะวางกรอบของด้านบนนะครับเราก็มาวาง ลายของด้านข้างเราก็มาเก็บอีกซีกหนึ่งนะครับเพื่อให้เห็นรูปแบบแล้วก็รูปทรงออกมาได้สวยงามครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับบางคนอาจจะไม่ได้ตอบรับนะครับต้องขออภัยนิดนึงนะครับนะครับเพราะทีมงานเราจังหวะไม่ว่างนะครับขอโทษทีนะครับนะครับก็ขอขอบพระคุณมากครับที่เพื่อนๆและน้องๆและช่างนะครับที่เข้ามาในลักษณะของการทักทายแล้วก็ลักษณะของการเรียนรู้กันนะครับเรามาเสริมสร้างแล้วเรามาพัฒนา แล้วเราก็มาเอาหลักการแล้วเราเอาเทคนิค แล้วเราก็มาเอาการทำงานในสไตล์แล้วนะครับ KTO ปลายราคาแบบนี้ เราไฟฟ้า เราพัฒนาเราก็เสริมสร้าง แล้วเราเอาเทคนิคแล้วก็เอาการทำงานในสไตล์นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เรามีการเขียนคิ้ว
ตอนนี้สวยแค่ตาแค่คิ้วพอแล้ว
นะครับมีการเขียนคิ้วออกมานะครับ ตามโครงสร้าง ตามสีละ ตามรูปกรอบ
แปรงไม่มีมันลืมหยิบมา
ของทรงนะครับนะ เช่นเดียวกันนะครับ ด้านซ้ายและก็ด้านขวาตามลักษณะเดียวกัน การเขียนกรอบการวางลายการวางแนว การวางรูปแบบการเขียนตามโค้งตามโครงสร้างตามสีละตามรูปแบบตามการทำงานตามสไตล์นะครับ เพื่อให้ทรงและรูปแบบนะครับมีความ smooth แล้วก็มีความสวยงามในตามลักษณะของเราออกมาครับอันนี้ก็คือเป็นเทคนิค อันนี้ก็คือเป็นการทำงานในสไตล์แล้วนะครับ KTO Academy ครับพอหลังจากที่เราเสร็จแล้วนะครับนะ เราก็มาตกแต่งนะครับเพราะว่าลักษณะของให้มีการคมชัดนะครับ เสร็จแล้ว เราก็ใช้ตัว
พอตัดไปแล้วมันลืมหยิบมา
ปัดนะครับปัดคิ้วอีกทีหนึ่งเพื่อสร้างให้เส้นคิ้วของเรากึ่งของธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคอันนี้ก็คือเป็นการทำงานครับพอเสร็จแล้วนะครับนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะทำต่อครับ
ตาไม่มีเหรอ
อันนี้
ไม่ได้เขียนตา
ครับ ครับก็เป็นแบบง่ายๆนะครับ เป็นสไตล์แล้วนะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้ เรามาเกล้าผมในลักษณะของเรียบ ง่ายนะครับเราก็ต่อ hairpiece ในการตัดเกียร์ นะครับ เป็นเกียร์ สองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามีการใช้ตัวมัสคาร่า มัสคาร่าในนี้ก็คือเราใช้เขาลูกค้าเขาหลับตาแล้วก็ใช้นิ้วมือดึงหรือยกลักษณะของด้านบนเพื่อให้ตึงนะครับ แล้วก็ใช้นะครับมัสคาร่าก็ค่อยกรีดนะครับ กรีดเป็นเส้นให้มันมีความคม แล้วก็ให้มีความชัดออกมานะครับ อันนี้คือต้องการให้ลักษณะของตานะครับ มีความดุมีความคมนะครับนะ เราถึงต้องใช้ตัวมัสคาร่านะครับนะ หรือนะครับหรืออายไลเนอร์นะครับที่เขียนขอบตามัสคาร่าก็คือปัดขนตาอายไลเนอร์ก็คือการเขียนขอบตานะครับ อันนี้ก็คือเป็น โซนแล้วก็เป็นซีกหนึ่งที่ช่างนะครับที่นิยมใช้นะครับนะ
อีกนิดนึง อีกนิดนึง
ส่วนนะครับคิ้วบางคนไม่มีหรือไม่ชัดจริงเราสามารถจะใช้มัสคาร่าปัดขนคิ้วได้นะครับ เพื่อให้ลักษณะคิ้วให้โดดเด่นนะครับ ส่วนความคมนะครับ เราใช้อายไลเนอร์เพื่อลักษณะของให้คม ลักษณะของ นะครับ ลักษณะดวงตาให้ชัดนะครับเสร็จแล้วนะครับ เรามีการใส่สีนะครับ แล้วก็เป็นอายแชโดว์ crease นะครับนะเป็น crease นะครับ crease ออกมุกนะครับนะอันนี้จะมีความประกายมีความสวยงามมากเลย นะครับนะครับพอเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมครับตาและดวงตาอย่างที่เรามีการขีดอายไลเนอร์นะครับ แล้วมีการใส่สี crease เข้าไปนะครับ มีการก็เรียกว่า วาดคิ้วนะครับ ทรงและรูปแบบจะออกมาชัดให้เราเห็นตามลักษณะของการทำงานในสไตล์เรานะครับ KTO by Academy ครับเพื่อนฝูงและน้องๆ เราก็สามารถจะศึกษาและก็สามารถจะเรียนรู้ เราก็สามารถจะพัฒนาครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามานะครับ คุณ สายฟูนะครับนะแล้วก็เพื่อนๆหลาย ๆ ท่านครับที่เข้ามานะครับ เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ผมออสสมจิตภักดีก็กล่าวว่าสวัสดีพบกันช็อตหน้า